การเมืองไม่เทาแต่ชีวิตคนยังมืดเลือกตั้งปีนี้พรรคประชาชนชูหลักการสำคัญง่ายๆสามคำคือไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกเพื่อบอกว่าถ้าอยากแก้ปัญหาประเทศจริงๆเราควรเริ่มจากสามเรื่องนี้ก่อนเริ่มจากคำว่าไทยไม่เทา พรรคมองว่าปัญหาใหญ่ของประเทศวันนี้ไม่ใช่แค่มีคนโกงแต่คือการทุจริตและคอร์รัปชันที่ซับซ้อนขึ้นเงินที่ได้จากการโกงไม่ได้หยุดอยู่แค่รูปแบบเดิมแต่ถูกเปลี่ยนให้ไปอยู่ในรูปของทองคำคริปโตหรือซูเปอร์คาร์ทำให้ตรวจสอบได้ยากกว่าเดิมพรรคจึงเสนอแนวคิดเรื่องการรวมข้อมูลธุรกรรมทางการเงินทุกประเภทไว้ในฐานข้อมูลเดียวหรือที่เรียกว่า Data Bureau เพื่อช่วยให้รัฐเห็นเส้นทางการเงินได้ชัดขึ้นว่าเงินมาจากไหนและไหลไปที่ใครเป้าหมายก็เพื่อลดพื้นที่สีเทาในระบบและทำให้การบังคับใช้กฎหมายทำงานได้จริงแต่ปัญหาของประเทศไม่ได้มีแค่เรื่องโกงอย่างเดียวเพราะในชีวิตจริงคนไทยจำนวนมากยังติดอยู่กับความเหลื่อมล้ำนี่คือเหตุผลที่พรรคเสนอแนวคิดไทยเท่ากัน โดยชี้ว่าทุกวันนี้คนไทยจำนวนไม่น้อยทำงานหนักแต่รายได้ยังไม่พอใช้เงินเดือนชนเดือนเก็บเงินไม่ได้และแค่เจ็บป่วยหรือหยุดงานชีวิตก็สะดุดทันทีทางออกจึงไม่ใช่แค่แจกเงินเป็นครั้งครั้งแต่ต้องมีสวัสดิการทั่วหน้าและการดูแลแรงงานอย่างจริงจังทั้งการปรับโครงสร้างค่าแรงและฐานรายได้เพื่อให้คนทำงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมและแม้วันนี้เราจะลดความเหลื่อมล้ำได้แล้วอนาคตของประเทศเราจะเดินไปทางไหนนี่จึงเป็นที่มาของแนวคิดไทยทันโลก คือการมองไปข้างหน้าเตรียมประเทศให้พร้อมกับเศรษฐกิจอนาคตโดยเน้นอุตสาหกรรมใหม่ๆที่สามารถยกระดับประเทศได้เช่นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมต่อเนื่องเพื่อให้ประเทศเติบโตไปพร้อมกับคนทำงานไม่ใช่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในด้านการเมืองวีรยุทธ์กาญจน์ชูฉัตรอธิบายเพิ่มเติมว่าความเทาของการเมืองไทยไม่ได้มีเท่ากันทุกพื้นที่บางจังหวัดที่มีบ้านใหญ่หรือการแข่งขันสูงมักจะมีการใช้อิทธิพลและระบบอุปถัมภ์เข้มข้นกว่าซึ่งสะท้อนว่าปัญหานี้ฝังอยู่ในโครงสร้างไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆทั้งหมดนี้เป็นวิสัยทัศน์ที่คุณวีรยุทธ์กาญจน์ชูฉัตรรองหัวหน้าพรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำเสนอในการขึ้นเวทีดีเบต สี่ แคนดิเดตนายกภายใต้หัวข้อจุดเปลี่ยนประเทศไทยเพื่อชี้ให้เห็นแนวทางการแก้ไขปัญหาประเทศในมุมมองของพรรคประชาชนหลังจากเวลาผ่านไปแนวคิดเหล่านี้จะยังตอบโจทย์ชีวิตคนไทยหรือไม่แล้วในชีวิตของคุณรู้สึกว่าไทยวันนี้มีความไม่เทาเท่ากันและทันโลกแค่ไหน